โดยกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้มีชาวพุทธไทยและชาวต่างประเทศกว่า 30 คน ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานวันอาสาฬหบูชานานาชาติ ณ วัดพระธรรมกายบริสเบน ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูวรญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบริสเบน เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้เมตตามาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย โดยทุกท่านได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันจุดอาสาฬหประทีปให้สว่างไสวทั้งภายนอกและภายใน พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้กล่าวคำบูชาอาสาฬหประทีป กล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตา จากนั้นพระอาจารย์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมกันจุดประทีปกว่า 500 ดวง แปลเป็นรูปกงล้อธรรมจักร ทั้งยังได้ร่วมกันเวียนประทักษิณ พร้อมทั้งสวดมนต์บทอิติปิโสทั้งหมด 3 รอบ ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความศรัทธาและความปิติยินดี พร้อมทั้งร่วมพิธีด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย สำหรับการจัดงานในครั้งนี้เพื่อรำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นการน้อมรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และถือเป็นโอกาสอันดีที่ชาวพุทธจากทั่วทุกมุมโลกได้มารวมใจกันปฏิบัติธรรม สวดมนต์และทำบุญร่วมกัน เนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ